ร้อนๆแบบนี้พวกเราหนีกันมาเที่ยวที่น้ำตกเอราวัณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะสนุกจะมันจะฮาขนาดไหนตามมาดูเลย
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะที่ไหนจ๊ะ
น้ำตกเอราวัณ
นี่เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ซินจะโชว์ขึ้นชั้น
ชั้นสองพอ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดีกว่าไปเร็วทุกคนไปดู
ไป
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็เราต้องนั่งรถไปเพราะว่าสภาพแบบพวกเราเดินไม่ไหวแน่นอนเราต้องนั่งรถไปชั้นไหนดีคะคุณพี่ ชั้นไหนอ่ะอันนี้เราไปไหนอ่ะ ชั้นที่หนึ่งแต่ถ้าเราจะไปเองเราก็เดินต่อไปได้เลย แต่เราจะ ไม่เดินต่ออยู่แล้ว
เราอยู่ชั้นแรกเลยเหรอ
แรกเลย
บางคนเขาก็ไม่ไม่นั่งรถเขา
บางคนไปนั่งรถบางคนเดินเดินก็จะแบบเป็นอย่างนี้ค่ะเห็นโอ้โหไกลมากมองไม่ทันแล้ว
เดินเหนื่อยเลย
ใช่
บรรยากาศดีนี่ภูเขาที่จริงบ้านผมก็ บ้านเกิดผมก็อยู่ที่นี่ครับแต่ก่อนก็มาบ่อยมาก
อ๋อบ้านเกิดซีนอยู่ที่กาญใช่ไหม
เฮ้ยจะมายุ่งอะไรกันเขา
เฮ้ยยุ่งอะไรอ่ะยุ่งอะไร
มีเสือมันจะเป็นไง
เฮ้ยมีเสือไหมบ้าหรือเปล่าพี่ไม่ใช่สวนเสือ
นั่งรถอย่างนี้ชมเสือไม่น่าจะรอด บรรยากาศดี
บางคนที่เดินโคตรไกล
เวลาที่ทนไม่ไหวต้องเข้าไปหอมแก้มเธอเพราะแก้มเธอหอมเกินใครและฉันเลยหอมเพลินไป
บรรยากาศหอมจัง
ไปถึง ป่าไม้
แสบตาเลย
เฮ้ย โหยกำลังหวาน
อ่าแล้วก็ถึงแล้วครับอันนี้ชั้นหนึ่งเนาะ
อันนี้ชั้นหนึ่งค่ะ
ชั้นละ
เอ้ย
ชั้นหนึ่งดีกว่า
ตะกี้บอกใครคะ
ไม่ได้รัก
ตะกี้บอกใครคะ
บอกผมบอกผมบอกคุณเมย์ครับ
เอ้ย เออจะอ้วก
เมื่อกี้นี้ยังส่องบิกินี่อยู่เลย
ซูซี่ใส่เซา
ใช่แซว
เราไปเปลี่ยนชุดกันนะครับแล้วเราก็จะมา เช่าซูชีพ
ชูชีพ จีนมึงไป burn site เขาทำไมเอ้า
ไอซีนอันนี้ให้พี่เป็ดเถอะ
นี่เขาบอกว่าอีก
ชั้นสอง
อีกเท่าไหร่
ไปเลย
สี่สิบกิโลเมตร
กิโลเลยเหรอ
ลงลง เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำคลายร้อนกันหลังจากที่เราเดินขึ้นมาประมาณสี่ปีกว่าไป
เราต้องเดินแบบไปจาก soft ๆก่อน
อ๋อไปตรงนู้น
เออไป soft ๆก่อนตรงนู้นลื่นหมดเลยนะตรงนี้ลื่นหมดเลยนะระวังนะ
ถ้าพี่แนนได้ดูคลิปนี้นะคะบอกรู้ไว้ว่า
เฮ้ยปลาตอดตีน
หนูว่าห้ามแล้ว
เฮ้ยปลาตอดตีน เป็นไงบ้างเย็นไหมโอ้ยเป็น โคตรสวย
เย็นมาก
เป็นไงบ้างครับ อากาศ
หนาว
น้ำ
ฟังนะไม่น่ากลัวนะ
น้ำ มาแล้วซิลซิลหน่วยซิลหน่วยซิล
อันนี้นะครับมีคนติดอยู่ที่ถ้ำครับ
อุ้ย
อุ้ยตรงนี้ลึกมาก
อุ้ยเหี้ยลึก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 เหี้ยลึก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 
ลึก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 เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเรามาแค่สองคนนะ
มึงดูชูชีพกูชูชีพกูดิ อันนี้คือ พี โอ วี ของคนที่กำลังนอนอยู่ที่เอราวัณใช่ไหมครับ นี่คือ พี โอ วี นะจะได้เห็นว่า คนกำลังเล่นน้ำนะจริงๆแบบอากาศร้อนๆแล้วมาเล่นน้ำอย่างเงี้ยแม่งแบบโคตรดีเลยนะ
น้ำเย็นมากนะอันนี้อันนี้คือเย็นแบบ ตัวสั่น
ไปเฮ้ยไปโดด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 สีไปโดดเลย หนาวดิลากมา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  ลากมาลากมา โอ้โห เป็นไง
เราไม่อยากเล่นแล้วนะคะ เราอยากกลับบ้าน
เฮ้ยไปโดดเลยขอคนละสองคนละท่าไปโอ้ย
ไม่เอาหนูไม่โดดนะ หัวเปียกหนูว่ายน้ำไม่
โอ้โหมามาเล่นน้ำตกมึงกลัวหัวเปียกเนี่ยนะ
หนูว่ายน้ำไม่เป็นไม่เอาแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่เอาแล้วอ่ะหนูกลัว
โอ้โหมันต้องกลัวหรอก
เดินได้เมนเดินได้เลย
ก็พี่เมย์สูงกว่าเขาโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเมย์
อันนี้ต้องเห็นปะ นี่ต้องเห็นปะ เอ้ยไอ้เหี้ยเมนยืนทำไมเนี่ย
ยืนไม่ได้ยืนไม่ได
จับอ้ยู่เนี่ยรู้ว่าจับลูกตา
มาแล้วตอนนี้ผู้กล้าเมย์ ไปแล้วไปแล้วคนแรก ฮะ ทำไมอ่ะ ไม่ตาย หนึ่ง หนึ่งสองไป
เป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้พี่กำลังสบายอยู่ครับ
โอเคแต่พี่ต้องไปโดดน้ำนะ
เออได้ขออีกชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โห
นาย น้ำมันลึกพอ มันจะไม่โดนขา
อยากเปลี่ยนเข็มวินาทีเป็นเข็มสั้น
ไม่มีตรงไหนถึงหนูเลย
อยากเปลี่ยนวันให้เป็นหนึ่งเดือน
อันนี้เอาขาขึ้น
ไม่ปลามาปลามาตัวใหญ่
ทีบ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 มันทีบมันทีบมัน
ไม่ถือปลา
มาเลย เออ เออกูต้องการแค่นี้แหละ
แล้วหัวไม่เปียกจริง
อ่ามา
เยอะมาก
พร้อมพร้อมจับมือกันไหมเปิดกันก่อนเดี๋ยวนะหายใจอีกทีเลย หนึ่งสองสาม
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราจะลงจากชั้นสามไปชั้นสองกันนะคะทุกคน
อ่า
เพราะว่า
ตอนนี้เวลาเราเหลือน้อยแล้วเราต้องรีบเล่นให้ครบที่สุด
เวลาที่ข้อมือ
ตอนนี้อยู่ชั้นสองครับ เรากำลังจะไปสำรวจถ้ำนู้นกัน
ไป
ตอนนี้เราก็เราก็เรากำลังทำสำรวจสำรวจถ้ำที่มนุษยชาติยังไม่เคยมาสำรวจมาก่อน
เรา
จะเป็น
กลุ่มแรก
ใช่เลยเป็นกลุ่มแรก ไปแล้ว ผมไปแล้ว ไป let's go เฮ้ยมันเป็นไงความความสูงมากมายแล้วก็เราต้องไป
เข้ามาข้างในแล้วภายในภายใน โอ้
เริ่มมาตรวจภาย
ตรวจไม่ใช่
ตรวจภายในถ้ำ
ตรวจภายในถ้ำ โอ้ยโอ้
เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้
ดีมาก เย็นมากออกแบบอากาศแบบนึกว่าฝนจะตกเนาะไม่ตก
หลังจากที่พวกเราแม่งร้อนอยู่บ้านกันที่หายไปปวด
สุดๆ ประมาณครึ่งปีกว่า ดูร้อนมาโดยตลอด
หมายถึงว่าอากาศร้อน
หัวร้อนใช่เล่นมงเล่นมุก
ภายในถ้ำก็
โอ้ยพิสดาร
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามนุษยชาติยังไม่เคยมาก่อน
อ๋อ โอเค เราเป็นสองคนแรกที่เข้ามา เกงหลุดแล้วเนี่ย
ข้างในสวยไหม
สวยงามมากเป็นสิ่งที่มนุษยชาติยังไม่เคยเห็นมาก่อน
เอราวัณชั้นสองเองเนี่ยนะ
เอาขาวางเลยดูดิว่านัดได้นานแค่ไหน
เฮ้ยเอาลงมาจุ่มลงตรงนี้ดิ
ไม่แต่หนูว่าเตะปลาแล้วตัวหนึ่ง
จุ่มลงมาจุ่มเอาจุ่มลงมา เป็นไรเตะเตะเป็นไรเตะ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับไปแล้ว เราก็เล่นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เรามา
ช้าไปนิดหนึ่งเป็นไรอะปั้น
ไม่เราไม่
จระเข้กัดขามึง จระเข้กัดขา
ไม่ดึงดึงออก
เราก็จบไปแล้วนะคะกับการมาตะลุยเล่นที่น้ำตกเอราวัณของพวกเราค่ะเป็นไงบ้างสนุกไหมทุกคน
สนุกมาก
เออมันคลายร้อนมาก
ใช่
บอกเลยว่าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยก็คือมาเลย ร้อนกว่าเดิม
ไม่มันมีแต่ต้นไม้อากาศก็ดีน้ำมันก็แบบเย็นสดชื่น